ในการ ใช้ชีวิต ในโลกเราเนี่ยนะ มนุษย์เนี่ยอยู่ในสังคมที่มีการแข่งขันตลอดเวลา คนที่เข้มแข็ง คนที่รวดเร็ว คนที่ฉลาดกว่า คนที่ มีเรี่ยวแรงพละพลัง มีเงินทุนนะ มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์มากกว่า ย่อมมีสิทธิ์ ย่อมมีความได้เปรียบมากกว่า จึงเป็นที่มา ของการใช้เครื่องราง ที่ เต็มไปด้วย พลังอำนาจที่ทำให้ผู้คนยำเกรงบารมี พลังอำนาจ ที่ทำให้ผู้คน รักเคารพ และพลังอำนาจที่ทำให้ชนะ ในเกมธุรกิจการเงิน ความรักความสัมพันธ์ พูดง่ายๆ ใครที่อยากจะเป็นที่หนึ่ง ใครอยากเป็นผู้ชนะ ใครที่อยากจะเป็นคนที่ มีความ เป็นหนึ่ง มีความสุดยอดในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นั้นน่ะ จะต้องฝ่าฟันอุปสรรค และใช้เครื่องราง ที่อยู่ในสายของการชนะ เราเคยได้ยินพลังอำนาจของพญาครุฑ และพลังอำนาจของพญานาค มีวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งนะ ที่เป็นสัญลักษณ์ แห่งชัยชนะ ของพญาครุฑ ที่มีเหนือพญานาค นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าครุฑยุดนาค มีตำนานมากมายที่เล่าขานสืบต่อกันมา ซึ่งสรุปง่ายๆก็คือ เวลาที่ นาคเนี่ยเจอกับครุฑเนี่ยนะ จะกลัวมากเรื่องของการถูกที่ จับไปกินทำนองนั้นเวลาที่นาคเขากินเนี่ย เขาก็จะมีวิธีการกินของเขา เครื่องรางที่จำลอง ตำนานและพลังนั้นมา เขาเรียกว่าครุฑยุดนาค ครุฑยุดนาคนั้นเป็นเครื่องรางแห่งชัยชนะ ซึ่งหน้าตาเป็นอย่างนี้ ครุฑยุดนาคนะ จะเป็นเครื่องรางที่ทำให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ย ชนะ ได้ทั้งใจ ได้ทั้งทรัพย์สิน ได้ทั้งสิ่งที่เป็นอำนาจบารมี อยู่เหนือคน คนที่เป็นคู่แข่ง อาจารย์แนะนำ ให้ใช้ครุฑยุดนาคในการ ต่อสู้ในการควบคุมเขา แล้วหลายต่อหลายคนบอกว่าจะชนะไปทำไมเล่า วิธีการชนะ อยากให้ชนะเพื่อให้ได้เงินได้ทอง อาจารย์ให้ใช้วัตถุมงคลคู่กันคือพระเศรษฐีนวโกฏ คู่นี้นะ พระเศรษฐีนวโกฏพูดง่ายๆเป็นพระก้าวหน้า ใครที่ได้ไปแล้วเนี่ยนะ ก็จะมีเงินทองไหลมาเทมา มีแต่ความก้าวหน้า มีแต่สิริมงคล เริ่มจากเอาชนะอุปสรรคให้ได้ หลังจากนั้น ก็ได้เงินได้ทอง ได้เป็นที่หนึ่งในการทำธุรกิจการเงินการทองมีอำนาจบารมี จะเจรจาพูดจากับใครก็ได้ใจเขาไปหมด ครุฑยุดนาคและพระเศรษฐีนวโกฏชุดนี้ บูชาคู่กันจะเป็นวัตถุมงคลที่เสริมโชค เสริมลาภ เสริมเงิน เสริมทอง เป็นที่หนึ่งชนะทุกอุปสรรค และเป็นผู้ที่มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองมากที่สุด